สีขาวเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยขึ้นไป สีขาวเดินเบี้ยสวนขึ้นมา ฝั่งสีแดงจึงกินเบี้ยตัวกลาง สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยฝั่งซ้าย สีขาวเดินเบี้ยสวนขึ้นมา สีแดงขยับเม็ด สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเรือ สีแดงขยับขุน สีขาวทำเรือคู่ ฝั่งสีแดงใช้เรือกดหลังโคน สีขาวซ้อนเรือครับ ฝั่งสีแดงเอาเม็ดกินแลกเม็ด สีขาวเอาม้าขึ้น ฝั่งสีแดงเอาม้าเดินเช่นกัน สีขาวถอยม้าหลบ ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้นผูกม้า สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงขึ้นม้าจับเบี้ย สีขาวเอาเรือไปผูก ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวใช้โคนไล่ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นไปผูก สีขาวเดินม้ามาผูกเบี้ย ฝั่งสีแดงจึงขยับโคนเสริมขึ้นไป จากนั้นสีแดงครับโยนโคนเข้าไป สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ย สีขาวจึงขยับม้าเดินขึ้นมา สีแดงไม่แลกถอยกลับ สีขาวทิ่มเบี้ยบุกขึ้นมา สีแดงกิน สีขาวใช้ม้ากินเบี้ย สีแดงใช้ม้ากินคืน สีขาวใช้เรือกินอีกครั้ง ฝั่งสีแดงจึงเอาโคนไล่ เรือสีขาวจึงขยับมาจับโคน ฝั่งสีแดงเพิ่มเอาเรือมาผูก สีแดงครับเอาม้ามาขวางตาเรือ สีขาวขยับเรือไปจับเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเรือผูกโคน สีขาวถอยเรือหลบ สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวจึงกินรุก ฝั่งสีแดงใช้โคน สีขาวใช้เรือ ฝั่งสีแดงเดินม้าไล่เรือ สีขาวจึงทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงายไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวหลบ สีแดงกินเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นมา สีแดงกิน สีขาวยืดเรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวจึงขยับขุน สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเอาเรือมาฝั่งนี้ สีแดงขยับเรือจับม้า สีขาวตีรุก สีแดงบัง สีขาวขยับเรือหลบ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวตีรุกอีกครั้ง ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงหลบ สีขาวปิดเกม ลุกจน